ปกติเราคิดว่าเราทำงาน exhibition เราก็ทำแต่ในแบบกรุงเทพ แต่ในเมืองใหญ่ๆอะไรเงี้ยเราแบบถ้าเราทำ exhibition ในแบบเมืองเล็กๆจะเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยอันนั้นเอี่ยวลูกผู้ว่าอุบลอันนั้นลูกปลัด คอยอยู่อ่าลูกผู้ว่าเชียงราย
ตั้ง
ตั้งลูกอ่าปลัด
เมืองทอง
เมืองทอง
เมืองทองซิตี้
อันนั้นลูกประธานาธิบดี
ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศส
ใช่
ของผมผมจะไกลหน่อยผมจะมาจากเชียงรายครับ แวะเชียงใหม่หาพี่ๆก่อนครับที่ดรีมกราฟมารับพี่ๆเพื่อเตรียมพร้อมที่จะลงมากรุงเทพกันก่อน
นั่งรถทัวร์นำหน้าแก๊งเชียงใหม่มาก่อน
สบายๆครับขับรถไม่มีอะไรมาก แต่แค่ระยะทางมันไกลกว่า เพราะผมอยู่เชียงใหม่
We met up at uh, Alex's house.
ทานเสร็จลงมาครับ
And uh, yeah, we were like twenty people, five cars, all the surfboards, and then uh, we hit the road.
โร้ดทริปครั้งนี้ก็สนุกตั้งแต่รวมตัวกันแล้วครับผม
เราได้เจออะไรที่มันแบบ random อ่ะแบบเฮ้ยผนังนี้ผนังนี้จอดจอดจอดอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขารีบกันมากแล้วเราต้องแบบเราถึงแล้วแล้วเขาก็ ไม่ต้องพ่นแล้วไปกันเลย แต่เราอยากพ่นเราก็ดื้อพ่นรีบรีบรีบจนเขากินข้าวกันเสร็จหมดแล้ว
โอเคเจอกันที่บางสะพานเลยนะ
สบายๆ
บ้านสูตรนะ
แล้วก็โดนดุนิดๆหน่อยๆก็เขาบอกพวกมึงนี่เขาทำงานกันเป็นทีม
สนุกดีครับ ไปถึงที่หลังว่ามัวแต่หาที่พ่นกันอยู่ ใช่ว่าตื่นเต้นกันมาก เพิ่งเคยลงใต้กันมาด้วยอะไรเงี้ยครับ
โร้ดทริปแต่ละครั้งก็เราจะแวะที่บางสะพาน
โรดทริปมันก็แบบค่อนข้างยาวนะมันก็สิบสองชั่วโมง ซึ่งรวดเดียวมันก็คงไม่ไหวเนาะเพราะว่าแบบว่าครึ่งวันครึ่งคืนเลยอะก็เลยจะแวะบ้านเพื่อนของพ่อ
Hang out กับเพื่อนนิดๆหน่อยๆคุยกันอะไรเงี้ยคุยเรื่องไอดงไอเดียทำเพราะเพื่อนเราก็เป็นศิลปินเหมือนกัน อ่าแต่ส่วนใหญ่เราก็พยายามจะแบบว่า หากำแพงบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
Memory ที่ผมชอบคือบางเบิด
ผมก็แวะพ่นที่รีสอร์ทนะครับ ที่บางสะพานนะครับ บางเบิด
เพราะผมรู้สึกว่ามันผู้คนแถวนั้นก็โอเค เพราะว่าเขาก็ friendly กับที่เราไปทำแล้วก็มี wall ที่เปิด Public Freedom แบบทุกคนสามารถทำได้
ยังพ่นๆกันเหมือนกับบางคนอาจจะยังไม่ไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยแล้วก็เมฆดำลอยมาแล้ว ลมพัดแรงอะไรก็เลยรีบเก็บของแล้วก็ออกจากจุดนั้นไปเลย
เรารู้สึกว่ามันต้องมีความเรียบง่ายอะไรบางอย่าง ต้องมีความฉับไวในการทำอ่ะมันเหมือนกับ simple มากๆแค่เราไปถึงเราทำด้วยเวลารวดเร็วเราไม่อยากอยู่ตรงนั้นนานอยู่แล้วเราทำปุ๊บปุ๊บไปละ แต่ว่างานมันฟ้องได้แล้วว่ายิ่งทำน้อยได้มากแล้วว่ามันจะมีเสน่ห์อะไรแบบเนี้ย มา Khaolak บ่อยมากตั้งแต่ในรอบสามปีวันเนี้ยตั้งแต่มาอยู่เนี้ย แล้วรอบนี้ก็เหมือนกับมันเป็นโอกาสพอดีที่มันมี exhibition ที่ Khaolak อะไรเงี้ยทุกคนก็เลยแบบโอเคตั้งตั้งหลักกัน แล้วก็วางแผนกันพอสมควรว่าแบบเอ้ยมากันอะไรเงี้ย เหมือนกับพยายามอยากจะพาคนที่ไม่เคยเล่นเซิร์ฟมาเล่นอ่ะก็พยายามจะชวนทุกคนมาแล้วก็กลับไปกรุงเทพปุ๊บก็ไปบอกทุกคนเฮ้ยมึงมาเล่นเซิร์ฟไหมมาเล่นเซิร์ฟไหมอะไรเงี้ย แล้วอยากให้เขาได้มาเหมือนกับ enjoy Khaolak มาทำกิจกรรมที่นี่อะไรเงี้ย แล้วว่าสตรีทอาร์ตมันก็มีเสน่ห์ของมันตรงที่มันก็คือการต้องทำงานร่วมกันเยอะอะ หรือการคิดงานร่วมกันอะไรแบบเนี้ยมากกว่าศิลปินประเภทอื่นอะไรอย่างเงี้ยอืม
งานมันดูเต็มกำแพงมากขึ้น ดู full frame มากขึ้นครับ ดีกว่าพ่นเป็นแบบ จุดๆ เล็กๆเล็กๆทำเหมือนให้งานมีพลังมากขึ้นครับ ผู้คนแถวนั้นมาเห็นก็รู้สึกว้าวกับสิ่งที่พวกผมได้ทำลงไปด้วยครับ
พอได้ทำมันก็เจอแบบเพื่อน community คนในพื้นที่
ชอบนะคะ เพราะว่าได้เจอเพื่อนใหม่เยอะเลย ปกติก็แบบเราทำงานอยู่ที่บ้านเนาะเราไม่ค่อยได้ไปไหน เวลามาอะไรอย่างนี้ก็รู้สึกสนุกมากเลยค่ะ
I love Thai street art and even more like Thai street artists. Like the community is amazing and so inspiring, you know, it's about uh, love, sharing, and community. And that's something I don't have uh, in Europe, you know.
เราชอบ reaction เวลาคนทั่วไปเห็นศิลปินสตรีทอาร์ตทำงานอ่ะเออเราเราคิดว่ามัน real ดี ปกติคนทั่วไปจะเห็นพี่เล็กพ่นแต่สเปรย์เนาะ พ่นสเปรย์ที่กำแพง หรือไม่ก็ paint บน frame แต่อันนี้มันมันเป็นเทคนิคแบบผสมแบบมีพ่นบนแผ่น surf เออซึ่งเป็นเรื่องใหม่ที่พี่เล็กเองก็เพิ่งเคยทำเหมือนกันอะไรเงี้ยเออก็เลยคิดว่าไอ้เรื่องที่เขากำลังทำอยู่นี่แหละมันพิเศษทางโปรเจกต์
ตอนที่เราเรียนศิลปะเพิ่งจบใหม่ๆ แล้วเราทำ exhibition อะไรเงี้ยมันไม่มีใครไปดูงานเลยอะ แต่ตอนเนี้ยคนไปดูมีคนแบบต่อคิวอะไรเงี้ยเรามองว่ามันเป็นความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นแบบ young artist ก็แบบว่าทำงานกันอะไรกัน แล้วมันมีผลตอบรับที่ดีกว่าเมื่อก่อนอะไรเงี้ย
พอสิ่งกำแพงเราก็ต้องคำนึงถึงหลายอย่างนะครับ เวลาพ่นก็คือมันเข้ากับสภาพแวดล้อมไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเจ้าของเขาจะอนุญาตเราหรือเปล่า
ระหว่างที่เราทำอ่ะมันเจออะไรเกิดขึ้นบ้างเงี้ยอย่างเช่นแบบเราโดนโดนด่าบ้างมีปัญหาบ้างเหมือนพอมันเกิด feedback ที่มันไม่ดีกับเราอ่ะมันเริ่มคิดแล้วแบบเอ้ยสิ่งที่เราทำมันทำให้คนอื่นเขารู้สึกไม่ดีวะหลังๆเราก็เลยเริ่มแบบเปลี่ยนวิธีการทำงานอ่ะจากที่เราแบบพ่นไปทั่วก็เริ่มแบบเฮ้ย เราน่าจะใช้พื้นที่แบบสื่อสารกับคนดีกว่าไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเรียนศิลปะอย่างศิลปะที่เราเรียนมันคือการตั้งคำถามอ่ะหลังๆก็เลยเริ่มกลายเป็นสตรีทอาร์ตมีข้อความที่เราพยายามจะสื่อสารกับคนที่เขาไม่เห็นนะแล้วก็ใช้พื้นที่กำแพงที่มันอาจจะเป็นกำแพงร้างอะไรอย่างเงี้ย หลังๆก็กลายเป็นงานที่ทำกับชุมชนอะไรอย่างเงี้ยที่นี่ก็อย่างมีห้องสมุดมีเด็กๆอะไรเงี้ยเราก็มองว่าเออถ้าเราได้ได้ทำงานร่วมกับชุมชนด้วยอะไรด้วยมันก็น่าจะสนุกดีแล้วก็อย่างน้อยเด็กๆที่นี่ก็ได้มีโอกาสได้ลองทำดูอะไรอย่างเงี้ย พวกน้องๆแก๊ง Dream Graph จะเป็นแก๊งที่แบบชอบทำเวิร์กช็อปอยู่ละ Dream Graph นี่จะมีเวิร์กช็อปบ่อยมาก มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบโอเคมาเลยมาทำเวิร์กช็อปที่ Khaolak กัน
มันเหมือนแบบว่า ได้เพิ่มจินตนาการให้กับเด็กๆด้วยครับ ความชื่นชอบหรือแบบ อะไรที่เขาไม่เคยเจออ่ะเขาจะเกิดความสงสัยว่าแบบเอ้ยอันนี้มันคือตัวอะไรทำไมมันถึงมาอยู่ตรงนี้พี่เขาทำทำไมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ตอนนั้นที่ไปเวิร์กช็อปหนูก็ได้เข้าร่วมด้วยแบบว่าได้คุยกับน้องๆอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีน้องเขาแบบวาดหนูด้วยก็แบบสนุกมากที่ได้ไปมีส่วนร่วมกับ community ใช่ไหมก็รู้สึกว่าแบบว่าเราได้รู้จักชุมชนมากขึ้นเพราะว่าเอาจริงๆเราก็ไม่ใช่เป็นคนที่นี่ใช่ไหมล่ะเราก็เป็นคนกรุงเทพ แต่เราเข้ามาเราก็ควรแบบว่ารู้จักกับคนในพื้นที่อะไรเงี้ย
กลับมาวาดรูป landscape อะไรแบบนี้แล้วรู้สึกว่ามันเหมือนกับ รู้สึกสนุกอะ เหมือนกับย้อนวัยกลับไปช่วงสมัยที่เราเรียนหนังสือมหาวิทยาลัยแล้วเราก็ไปนั่งวาดรูป landscape กันกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าเราใช้เวลากับ กับสภาพแวดล้อมตรงนั้นนาน แล้วก็ได้ใช้เวลามองทุกอย่าง แถวๆที่เรานั่งวาดอยู่แล้วก็ได้ยินเสียงนู่นนี่นั่นมันเหมือนกับว่าเราได้ใช้โสตประสาททั้งหมดของเราเดียแบบมีกลิ่นตาเราต้องมองสี ต้องผสมสีหูเราก็ได้ยินเสียงที่มันเกิดขึ้นรอบๆตัวเราอะไรอย่างเงี้ยเออมันอาจจะไม่ใช่แค่ภาพวาดมันอาจจะเป็นเหมือนกับช่วงเวลาระหว่างที่เราวาดเรารู้สึกแบบ รู้สึกกับมันทุกอย่างเลยเนี่ย